ผมจะตัดหัวผมอะใส่ไว้ในโหลดอง กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับเต้ยจากช่องนิวเดย์แล้วนะจ๊ะวันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้ใครใจไม่ถึงห้ามดูนะเพราะว่ามันเป็นคลิปที่สยองใครใจไม่แข็งห้ามดูดีกว่าเออคลิปเนี้ยคือผมจะตัดหัวผมอะใส่ไว้ในโหลดอง ให้วันใหม่กลับมาเจอต้องมีเลือดด้วยปะพี่โอมมีเลือดด้วยปะ
มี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 เทพื้นเลย
คือแบบผมจะเอาหัวผมดองใส่ในโหลเนี่ยทุกคนเนี่ยยังไง
เอาเลือดจริงเลยวะเดี๋ยวพี่มีดแทงเลยมา
เฮ้ยจริงปะเนี่ย นี่ทุกคนโดยที่ผมจะใช้อย่างนี้นี่ไปถ่ายรูปอ่ะอันนี้หน้าผมอ่ะดูดิหลอนปะ นี่ใส่อย่างนี้ นี่แล้วก็ใส่น้ำทุกคนแล้วมันจะเหมือนแบบว่าหัวดองอ่ะหัวดองอยู่ในโหลเชี่ยโคตรน่ากลัวแล้วใส่น้ำเดี๋ยวไปใส่น้ำแป๊บนึงครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราไปใส่นี่มาเรียบร้อยแล้วใส่น้ำมามันจะเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่น้ำมันยังไม่เหมือนนะพี่ผมเนาะ
นี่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 
อะไร เออ
ไม่เนียนน้ำมันต้องเหลืองเหลือง
เฮ้ยมันต้องเฮ้ยเราต้องทำน้ำดองก่อนอ่ะใส่น้ำดองดิ นี่ โอ้โห ผมบอกเลยใครใจไม่ถึงห้ามดูนะคลิปเนี้ยคือสุดเอาอีก
เอาอีกวะนั่น
เนี่ย น้ำดองอะเขาเรียกน้ำอะไรนะที่เอาไปสตาร์ฟพวกสัตว์อะ
เออนั่นแหละ
ฟอร์มาลีนเหรออีอีหน่อยได้ไหมอีหน่อย พอปะเดี๋ยวแม่ร่อยเฮ้ยคือใจไม่ถึงห้ามดูนะครับคลิปนี้บอกเลย อืมนี่ทุกคน จะประมาณนี้นะเราจะเอาไปวางไว้ที่ไหนดีวะ
ตู้เย็นไหมเออแช่ตู้เย็นเลย
ตู้เย็นเนาะ โอ้โหทุกคนดูดิ น่ากลัวจ้าโอเคไปทุกคนเอาไปใส่ตู้เย็นบอกเลยสยองงานเนี่ยไปเอาแช่ตู้เย็น
คือเราต้องรีบทำนะครับเดี๋ยววันใหม่มันกลับมา เอ้ยเราต้องเคลียร์ตู้เย็นก่อน
โอ้โหตู้เย็นเรา เซ็นเซอร์ได้ไหมเซ็นเซอร์ได้ไหมเซ็นเซอร์ได้ไหมเอาชั้นนี้ออก คือลงทุนมาก เนี่ย ได้ปะคือยังไงดูตะกี้ดิ
ออกมาเยอะๆเลยจะได้เห็นเด่น
จัดสรีระก่อน คือถ้าคนใจไม่แข็งพออ่านหัวใจวายตายได้นะ
ๆเหี้ยเหมือนว่ะ เฮ้ย
โคตรโหดโอ้โหดังไว้ตะกี้ตัวเลยเนี่ยเพราะว่ามันต้องแกล้งแบบนี้คือจะมาแกล้งกระล็อกก็แก๊กมาทำไมมาซื้อดอกไม้
เดี๋ยวเลือดไปเทพื้น
มาซื้อเลือดแป๊บนึงไป
Five minutes later.
โอเคทุกคนเราไปซื้ออุปกรณ์ทำเลือดมาละมีนี่ แล้วทำไมไม่นั่งดีๆวะ การแกล้งเราต้องลงทุนหน่อยครับถ้าเอาน้ำแดงอย่างเดียวมันจะไม่เหมือนใช่ปะ พอพอพอ คือต้องเตือนหน่อยนะก่อนครับว่าหายใจไม่ถึงห้ามดูนะครับผมไปดูการทำเลือดปลอมมาแล้วมันต้องใส่กาแฟด้วยใส่กาแฟก็ใส่แป้ง ใส่หมดช้อนเลยแล้วกัน ให้ดีมันต้องเหนียวเหนียวหน่อยใส่แป้งใส่แป้ง ทุกคนอันนี้ปริ้นมาผิดอะช่างปริ้นเขาถามว่าเอาไปทำอะไรเนี่ย
โคตรลงทุน
การแกล้งมันต้องลงทุนน้องๆ เหมือนยังวะ ขออีกหน่อยขออีกหน่อยมันข้นกว่านี้คือแกล้งทีนึงคือกะแบบเอาชีวิตน่ะ เหมือนเลือดเลยเนี่ยลองเทสดู
อื้อหือ
เฮีย เฮีย ยังเหมือนอ่ะทุกคนเราไปวางยากัน มันจะด่าผมไหมเทเทตู้เย็นไหมสัตว์ดื้อ
ให้มันย้อยลงมา
เอ้ย อยากเหมือน อยากเหมือนปะ อ่าไม่ใช่ตกใจตกใจตกใจตัวเอง
เออแม่
ทุกคนแม่งไม่มีอะไรเหมือนกว่านี้ไปอีกแล้วอะ
ริมเลยเป็นริมเลย
โห ดูดิชื่อช่างเหมือนอย่าวางเหยียบนะเดี๋ยวเหนียว เพื่อความสมจริงสมจังทุกคนเนี่ย ไง ทุกคนเดี๋ยวผมจะตั้งกล้อง GoPro ไว้ตรงนี้นะแอบไว้ตรงมุมคอมแล้วก็คอมก็เปิดไว้อย่างนี้แหละเหมือนแบบว่าเรากำลังทำงานอยู่แล้วขโมยขโจรเข้ามาอะไร
อ่ะ เปิดจอเลยเปิดจอเลยงั้นนะ
เปิดจอผีไหม เดี๋ยวเราไปแอบข้างหลังนะเดี๋ยวคอย standby เผื่อที่วันใหม่เป็นลมเป็นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะได้เข้าชาร์จได้เลยนะไปไป ไปทุกคน ไปหลังแล้วนะ โอ้ยอย่างเนี้ย เดี๋ยวผมจะไปแอบตรงนู้นนะ
เออ
เราแอบอยู่เราจะแอบอยู่ตรงเครื่องสำอางเดี๋ยวมันไม่เปิดประตูมาแล้ว
ได้ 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 ป๊าป๊าไปไหน ได้ ไปไหนกันหมดวะ ได้
ไม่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  พี่แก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  พี่แกพี่แก โอ้พี่แกพี่แก โอ้พี่แกพี่แกนี่นี่กล้องโกโปรอยู่นี่กล้องโกโปรอยู่นี่พี่แกพี่แก แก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 โอ้ เป็นไรเป็นไร เออขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ เออขอโทษขอโทษ ขอโทษแกล้งเฉยแกล้งเฉยเฉย แกล้งเฉย ลุกลุกขึ้นมาลุกขึ้นมานั่งนี่นั่งนี่ โอ้โห
อันนี้อันนี้
อย่าดมอย่าดมอย่าดม อืม ทุกคนวันใหม่ร้องไห้อะ โอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแกล้งเฉย ตกใจเหรอ ตกใจไหม
หนูพูดไม่ออกเลยหนูกลัวพี่ตายหนูกลัวพี่ตายอ่ะ
โอ้ หาพี่เหรอ
หนูตกใจอ่ะพี่อยู่ไหน
โอ้ขอโทษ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  ทุกคนครับถ้าใครใจไม่ถึงพอก็อย่าไปแกล้งอย่างนี้นะครับคืออาจจะช็อกได้ได้นะผมก็คอย standby อยู่กับพี่โอมข้างหลังอยู่แล้วคือแบบรอวิ่งเข้าหาอยู่แล้วไงอืม
ตกใจ
ตกใจเหรอ
มันน่ากลัวมากเลยอ่ะว่ามันคืออะไร
น่ากลัวปะ แล้วหนูเห็นอะไรอ่ะ
หนูไม่รู้หนูเห็นเป็นหน้าพี่หนูกลัวหนูเห็นเลือดหนูก็กลัวแล้วอ่ะ
เอาพาไปดูพาไปดูดิพาไปดูดิมันคืออะไร
พาไปดูไปพาไปดู
อ่า
เดี๋ยวพาไปดู
เฮ้ยจะพาไปดูเป็นหัวจริงๆทำไงวะนะ
ใจเย็นๆใจเย็น คือกระโดดบันกุ้งอ่ะน่ากลัวไหม
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้มันคือน้ำแดงครับน้ำแดงน้ำแดง
อุ้ยมันน่ากลัว มันน่ากลัว
มันเป็นลูกมันเป็นลูก มันคือลูกหนู ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเอาพี่เต้เอาออกมาให้ดูเต้จะหยิบมาให้ดู
โอ้มันกลัว
เนี่ยหนู มันคือหัวดอง
เอาออกไปทิ้ง
เออเนี่ยเนี่ย
เอาออกไปทิ้ง
นี่ คืออย่างนี้เว้ย มันคืออย่างนี้ นี่
ลูกแกน่ากลัวมากเลยอ่ะ
น่ากลัวปะให้พี่โอมด่าให้
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะเอารูปอันนี้ไปแปะฝาบ้านไหม
ไม่เอา
กลัวเหรอ เออทุกคนคือวันใหม่มันกลัวจริงๆนะครับก็คิดเอาเบาๆที่ครับพี่เต้ไม่ปิดคลิปได้นะ โอเคครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ด้วยครับอย่าดราม่ากันเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการแกล้งกันนะครับเพราะว่าผมก็ standby กับพี่โอมอยู่แบบรอวิ่งเข้าใส่วันใหม่อยู่แล้วอะไรมันล่วงเองเหรอเฮ้ย
หนูกลัว
โอ้ยดู ดูน้ำตาดิทุกคนโกรธไหมอ่ะโกรธกันไหม
ไม่กลัวหนูกลัว
โกรธไหมโกรธไหมเราเดี๋ยวคนดูเขาบ้าโกรธไหม ไม่โกรธเหรอ พี่เต้ยแกล้งแรงไหม <laughs> โอเคครับอย่าดราม่ากันครับถ้าไม่ดราม่ากันครับเราจะมีกำลังใจทำสร้างความสนุกอย่างนี้ให้ทุกคนดูนะครับโอเคไหมหนูจะแกล้งพี่หนักกว่านี้อีกไหม ไม่มีหนักกว่านี้แล้วหรอ
ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ โอ๊ย
Everybody shake it, baby.